เตือนธนาธรว่าอย่ารื้อโครงสร้างก็ต้องการสื่อความไปยังผู้มีอำนาจ ฝากฝั่งอนุรักษ์นิยมว่าเคยเตือนธนาธรเรื่องรื้อโครงสร้าง ดังนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นสัญญาณแรงและที่สำคัญเรื่องสนามกอล์ฟอันพายสำเร็จรูปไปแล้วเป็นธรณีสงฆ์อย่างสมบูรณ์เบ็ดเสร็จ 100% แล้วก็ตัวประกันอยู่ในนั้นคือคนในครอบครัว4คนด้วยกัน เพียงแต่ว่ามันเป็นทุกขลาภกับตัวของผู้สมัครซึ่งไม่ควรจะเหนื่อยยาก แต่ทันทีที่คุณทักษิณไปฟาด นะครับในเรื่องราวต่างๆก็ไปสร้างแรงฮึดในกับบรรดาคนหนุ่มไม่ว่าคณะก้าวหน้า คนในอนาคตใหม่เดิมก้าวไกลใหม่เดิมในฐานะผู้ช่วยหาเสียง และก็พรรคประชาชน
ค่ะ
ไอ้พวกนี้มันก็หนุ่มกว่าสาวกว่ามันก็กระพือโหมดิ ซัดทุกเม็ดซัดทุกประเด็น แล้วเนี่ยนะครับจากคะแนนที่ตามห่างๆเนี่ย เวลานี้เนี่ยเริ่มหายใจรดต้นคออีกแล้ว
อืม
คือต้องดูการลีลาการของตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลเนี่ย ไอ้พวกนี้เหมือนมวยซาดิส ยกหนึ่งยกสองยกนะครับถ้าเป็นมวยสามยกยกหนึ่งยกสองไม่ทำอะไร
อืม
แต่ยกสามเนี่ยเป็นยกของเขาเลยนะครับก็คือหมายความว่าทุกเรื่องราวนั้นเนี่ยนะครับ เป็นภาวะแวดล้อมไม่ใช่เป้าหมายจริง มาตั้งแต่ต้น เป้าหมายจริงๆเนี่ยนะครับ เรื่องแรกก็คือ เตือนธนาธรว่าอย่ารื้อโครงสร้าง
อืม
เพื่อจะส่งความไปยังใคร ก็ต้องการสื่อความไปยังผู้มีอำนาจ ฝากฝั่งอนุรักษ์นิยม ว่าเคยเตือนธนาธรเรื่องรื้อโครงสร้าง สองเนี่ยนะครับพี่น้องเสื้อแดงอย่าให้สีอื่นไปตกสาย
อืม
ถ้าไม่ฟัง นี่ ฟื้นกระบวนการคนเสื้อแดง ที่สีอื่นตกใส่ มุมการวิเคราะห์ทางการเมืองก็เห็นว่ามันเป็นเรื่อง การวินิจฉัยในศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งความเป็นจริงนั้นการกำหนดการลงอุดรเนี่ย ก็อย่างที่ทราบกันว่าเกิดขึ้นหลังจาก วันที่6ศาลรัฐธรรมนูญได้เลื่อนออกไป แล้วก็ยังไม่ได้บอกว่า จะ วินิจฉัยว่ารับหรือไม่รับวันไหน นะครับก็มารู้ว่าภายหลังหลังจากนัดว่าไปวันที่22นะครับ เดือนพฤศจิกายน ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ ประชุมกันตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับเราอาจจะรู้เรื่องนี้กัน ในช่วงบ่ายหรืออาจจะเลทไปมากกว่านั้นก็ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นสัญญาณแรง และที่สำคัญเรื่องสนามกอล์ฟอันพายสำเร็จรูปไปแล้ว เป็นธรณีสงฆ์อย่างสมบูรณ์ เบ็ดเสร็จ 100% แล้วก็ตัวประกันอยู่ในนั้นคือ คนในครอบครัว4คนด้วยกัน สถานการณ์เนี่ยนะครับในทางการเมืองมันไม่เป็นใจอะไร เพียงแต่ว่ามันเป็นทุกขลาภ กับตัวของผู้สมัคร ซึ่งไม่ควรจะเหนื่อยยาก แต่ทันทีที่คุณทักษิณไปฟาด นะครับในเรื่องราวต่างๆก็ไปสร้างแรงฮึดในกับบรรดาคนหนุ่ม
อืม
ไม่ว่าคณะก้าวหน้า คนในอนาคตใหม่เดิมก้าวไกลใหม่เดิมในฐานะผู้ช่วยหาเสียง และก็พรรคประชาชน
ค่ะ
ไอ้พวกนี้มันก็หนุ่มกว่าสาวกว่ามันก็กระพือโหมดิ ซัดทุกเม็ดซัดทุกประเด็น แล้วเนี่ยนะครับจากคะแนนที่ตามห่างๆเนี่ย เวลานี้เนี่ยเริ่มหายใจรดต้นคออีกแล้ว
อืม
คือต้องดูการลีลาการของตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลเนี่ย ไอ้พวกนี้เหมือนมวยซาดิส ยกหนึ่งยกสองยกนะครับถ้าเป็นมวยสามยกยกหนึ่งยกสองไม่ทำอะไร
อืม
แต่ยกสามเนี่ยเป็นยกของเขาเลยนะครับก็คือหมายความว่า ยกสุดท้ายเนี่ย เป็นของไอ้พวกนี้ทุกที
ใส่ยับ อืม
นะครับเหมือนเลือกตั้งเนี่ยนะครับปี66กันมาเพื่อไทยแลนด์สไลด์เนี่ยวันนั้นเนี่ยไม่มีใครคิดหรอกว่าพรรคก้าวไกล จะแซงพรรคเพื่อไทยได้
อืม
แต่ว่าเขานะครับเขาเป็นม้าตีนปลายนี่ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าคุณทักษิณไม่มาเนี่ยไอ้พวกนี้ก็สู้แบบเปาะแปะเปาะแปะพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ทั้งที่เนี่ยนะครับฝั่งพรรคเพื่อไทย ก็บอกว่าอุดรธานีเนี่ยเป็นเมืองหลวงคนเสื้อแดง พิธาก็มาพูดว่า เป็นเมืองหลวงประชาธิปไตย
ค่ะ
ชัยธวัฒน์ก็พูดเรื่องจุดยืนทางการเมือง เราเนี่ยพูดมากันหลายครั้งแล้วว่า ถ้าอยากจะชนะในพื้นที่ที่ มีการต่อสู้ เพื่อประชาธิปไตยแรงๆนั้น เรื่องจุดยืนทางการเมืองจะเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ว่าถ้าคุณไปพูดมุ่งเน้นนโยบายอย่างเดียวจะสร้างแรงกระเพื่อมไม่ได้ นะครับนโยบายเป็นเรื่องผู้สมัครไป แต่เนี่ยนะครับในส่วนคนที่ไปช่วยหาเสียงเลือกตั้ง จะต้องกระชากอารมณ์ของประชาชน ซึ่งเขาก็รู้เต็มอกนะ คนอุดรธานีเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย นะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมามีครั้งที่แล้วเท่านั้นนะ ที่ถูกเจาะไปได้3ที่นั่งเป็นพรรคคุณหญิงหน่อย2เนี่ยนะครับพรรคไทยสร้างไทย แล้วก็ก้าวไกล1 2คนของคุณหญิงหน่อยก็ถูกช้อนเป็นที่เรียบร้อย ผูกขาดมายาวนาน นะครับเพราะว่า กระบวนการคนเสื้อแดงมีความแข็งแรง กระบวนการประชาธิปไตยมีความแข็งแรง แต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ นะครับ กระบวนการเนี่ยนะครับหนักยิ่งกว่า ในการเลือกตั้งปี66ถ้าเนี่ยนะครับพุ่งเป้าเนี่ยอย่างกับที่ทำเนี่ยในขณะนี้เนี่ย ซึ่งก็ต้องชื่นชมว่าเนี่ย ได้สู้อย่างถูกแล้ว คือคุณไม่ฟาดเนี่ยนะครับ แล้วคุณจะไปสู้เขาได้ไงการแข่งขัน และฟาดนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่ไปใส่ร้าย แต่เป็นเรื่องของจุดยืนประชาธิปไตยในการหาเสียง จะสังเกตดูว่าเวทีการหาเสียงเนี่ยนะครับของพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะฟาดคนหนึ่งก็เต็มหมด
อา
นะครับไม่ว่าเลือกตั้งระดับไหนก็ตามขึ้นมาชั่ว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  ค่อยมาอธิบายภายหลังว่าเป็นเทคนิคในการหาเสียง ว่าเมื่อเวลาต้องไปดีกับเขา
อืมไล่หนูตีงูเห่าเอย
แต่เวลาหาเสียงไอ้พวกนี้ inner เต็ม จีน่าดาชัก
อืม
นะครับแต่ว่าพอเป็นนะครับจะตั้งรัฐบาล สำรวยลืมคำก็ไปพูดอีกอย่าง วันนี้เนี่ยนะครับ ความเป็นจริงเนี่ยก้าวไกลควรจะแสดงบทบาทนี้ กันมาอย่างยาวนานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมาแสดงบทบาทนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า แรงกระเพื่อมในการเลือกตั้งอุดรธานีเนี่ย จากตามห่างๆที่ผมบอกก็เริ่มหายใจรดต้นคอ ภาษาการเมืองเรียกว่าเริ่มสูสีกันแล้ว วันนี้ยังสูสี
อืม
แววแพ้อยู่
อืม
นะครับแต่ว่าสูสี ถ้าภายในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ ปูพรมเนี่ยครับปราศัยถี่ยิบขยี้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสแซงโค้งเหมือนกับการเลือกตั้งปี66ความเป็นจริงเนี่ยนะครับสนามเลือกตั้งนายกอบจถ้าไม่มีเหตุคุณทักษิณลงไปพรรคก้าวไกลจะบอแบแทบทุกที่
อืม
นะครับอันนี้ก็มาสร้างแรงขึ้น และถ้าเขาทุ่มสุดเนี่ย นะครับหมายถึงว่ากำลังทุกอย่าง ในการลงพื้นที่อย่างเต็มเนี่ยนะครับ และถ้าเขาพลิกได้หนึ่งที่เนี่ยนะครับเขาอาจจะลุกลามไปตามที่ต่างๆได้
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ในวิกฤตที่คุณทักษิณลงไปเนี่ย มันคือโอกาส คนทั่วไปอาจจะมองว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับไปเพื่อจะเรียกคะแนน นะครับ แต่ความเป็นจริงนั้นเนี่ยก็ไปปลุกคะแนนอีกฝั่งนึง คนที่เคยที่จะใช้สิทธิ์น้อยๆอาจจะนอนหลับทับสิทธิ์ในการเลือกตั้งนี้ คนก็จะออก ถ้าคนออกมาใช้สิทธิ์มากขึ้นมาแบบถล่มทลายขึ้นมา สถานการณ์มันเกิดพลิกผันเอาดื้อๆหรือแม้แต่กระทั่งคนเลือกพรรคคุณหญิงหน่อยครั้งที่แล้วเนี่ยถ้ายึดพรรคเป็นหลัก บวกกับคนยึดพรรคก้าวไกลเนี่ยเลือกพรรคก้าวไกล
อืม
บวกกันสองพรรคนี่เหนือกว่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ใช่
อย่างไรก็ตามผมบอกว่ามันเป็นทุกขลาภของผู้สมัครนายกของพรรคเพื่อไทยเอง ซึ่งความจริงเขาแบบเบอร์เห็นอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ สัปดาห์นี้วันนี้วันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยนะครับจนกระทั่งเสาร์ 6 โมงเย็น แต่วันศุกร์ถ้ามันมีแรงกระชากในศาลรัฐธรรมนูญนี้ ก็อยู่ที่มุมมองกันว่าในแต่ละเรื่องนั้นเป็นอย่างไร
อืม